จิเป็นยังไงบ้าง
900 จ้า
ฟูจิน่ารักใช่ไหม
โอเค 914
มานี่หน่อยเร็วมาคุยด้วยหน่อยฟูจิ
915
ฟูจิเป็นคนสวย
คุยน้ำเขาไปที่เด้อครบแล้ว
คนสวยน่ารัก หนูชื่อฟูจิค่ะ หนูเป็นคนสวยค่ะ คนสวยของร้านปานีเอ้ยเป็นคนเรียกแขกใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยฟูจิน่ารัก
หนึ่ง
โอ้ยน่ารักจังเลย
หนึ่งสอง
น่ารักน่ารัก
นี่นะ
ดูแลพี่จิ๋วนะ แล้วก็ปกป้องคุ้มครองนำแต่สิ่งดีๆมาให้พี่จิ๋วนะลูกนะ
ที่จะแบ่ง
น่ารักที่สุดเลยฟูจ
เอาอ่านอันนี้เท่าไหร่
ิ
20
โอเค
20ชิ้นเอาแป
ฟูจิเป็นแมวเฝ้าประจำร้าน
ห่อหนึ่ง อาจ้ะ
โอ้พี่พลอยหนูชื่อพี่พลอยค่ะ
แม่เป็นเงิน 170
พี่พลอยเป็นคนสวย คนสวยน่ารัก พี่พลอยจะไปไหน หืม พี่พลอย
ตอนกูต้องไปแลกเหรียญให้กูได้บัดนี้
โอเคพี่พลอยขึ้นมาเร็วๆ
กูนี่จ้าบาทเลยกว่า
เอ๋พี่พลอย
แลนยางด่วนเลยมึงจะยังสอบ
เอาอาหารให้พี่พลอยกินหน่อยค่ะ พี่พลอยอยากกินค่ะ
นี่มึงยางดูเนาะ
ใช่ค่ะ
แลกน้ำไผ่แลกแต่มึงค่ะปาจะได้เงินเหรียญมาไปแลกอ่ยู่ดาวอังคารก็ไปแลกมาโลด
ขอให้พี่พลอยหน่อยค่ะแม แม่ค่ะ